รถใหม่ไมล์น้อย สภาพป้ายแดงมากับโปรโมชั่นพิเศษไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมูเช่นเคยนะคะ วันนี้มูมาพร้อมกับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ Z-Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็คันนี้ถือว่าใหม่มาก ไมล์น้อยเหมือนต้นๆ แล้วก็สภาพยังสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย power นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดา เป็นจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ภายในกว้างขวางเป็นโทนสีดำนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ นะคะ ก็จะอเนกประสงค์ขึ้นมาอีก สำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เครื่องเดิมน็อตไม่ขยับ แล้วก็สภาพใหม่มากค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA REVO ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด สิบแปด เดือนค่ะ แล้วก็ออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ สนใจติดต่อมูนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ